That's it.
Cruella de Vil, Cruella de Vil. If she doesn't scare you, no evil thing will.
สวัสดี ค่ะกุ๊กกิ๊กกชกรค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของกุ๊กกิ๊กค่ะ วันนี้ก็แต่งหน้าอีกแล้วใช่แต่งหน้าอีกแล้วนะคะ มันก็คือความชอบของกิ๊กมากๆเลยคือเพิ่งค้นพบตัวเองนะคะ ว่าจริงๆแล้วชอบแต่งหน้ามากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะที่จะมาแต่งหน้านะคะ ก็จะแต่งเป็นลุคที่จะต้องส่งท้ายน้องหมาจุดทั้งหลายนะคะ ในบรรดาคลิปก่อนหน้านี้เนาะ เพราะว่าทุกตัวนะคะก็จะต้องไปมีบ้านเป็นของตัวเองแล้ว ก็จะมาขอแต่งส่งท้ายน้องจุดนะคะ ด้วยลุคนี้เลยค่ะ นี่ Cruella นะคะ ในแบบฉบับของกุ๊กกิ๊กกชกรนะคะ จะออกมาเป็นยังไงเนี่ย เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ Cruella อุปกรณ์ก็อาจจะเยอะกว่าคลิปที่แล้วหน่อยนะคะ รองพื้นที่ใช้นะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นรองพื้นของกิโกะค่ะ เบอร์ขาวนิดนึงนะทุกคน อุ้ยมันออกเหลืองอะทำไงดีอะ กิ๊กก็เลยไปผสมกับ L'Oreal นะคะ สีขาว ก็ใกล้จะฮาโลวีนแล้วด้วยนะ เราก็แต่งลุคฮาโลวีนวนไป ใครอยากให้แต่งอะไรลองคอมเมนต์กันมานะคะ แล้วก็ขั้นตอนการลงคอนซีลเลอร์นะคะ วันนี้กิ๊กใช้ของ Bobbi Brown ค่ะ เดี๋ยวจะผสมกับ Fenty เป็นเบอร์ขาวขึ้นมาหน่อย โอ้ก็ยังเหลือ มันไม่ค่อยมีเบอร์ขาวอะเป็น Cruella ในแบบฉบับกชกร กล้องก็ว่องอยู่ แน่นมาก กดรองพื้น จริงๆสายฝอเนี่ยเขาก็จะกดรองพื้นเยอะนะ แบบว่าแน่นๆช้ำๆถ้าในชีวิตจริง อากาศบ้านเรามันร้อนด้วยแหละ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ก็คือสั่ง ใครขำอีกแล้ว วันนี้กิ๊กก็จะใช้แป้งฝุ่นของลอล่านะคะ ลงไปที่ใต้ตาก่อน เพราะเดี๋ยวเราจะต้องทาฝุ่นสีดำเงินเงิน เราก็เลยใช้ palette ของ MAC นะคะวันนี้ ร่างด้วยสีดำ จะปัดให้ฟุ้งๆนะคะ ใช้แปรงคู่ เดี๋ยวเราจะย้ำด้วยแปรงคู่เล็กอีกนะคะ ย้ำสีดำลงไปอีก เข้าไปตรงโคน ดินสอสีดำนะคะ วาดลาย สีเงิน หัวไปบนนี้เลย เลอะๆไม่เป็นไรนะทุกคน เป็นสไตล์ของ Cruella เพราะว่าถ้าใครได้ดูหนังนะคะ ภาคที่เอมม่าเล่นก็คือเลอะทุกซีนหน้าเนอตาเตอ แต่ก็คือแบบเขาในเรื่องเขาจะเป็นแบบสายแฟชั่นเนาะ ก็จะปัดแป้งใต้ตานะคะ ค่ะพู่กันคู่เล็กเนาะที่วาดตา ทาตามรูปคิ้วเรา ทาสีดำ วาดไฝ ไฝอยู่ทางขวา แล้วก็วาดอายไลเนอร์เป็นเส้นคิ้ว และตวัดหางขึ้น แล้ววันนี้นะคะกิ๊กก็จะติดขนตาของพี่ไมค์เมคอัพนะคะ Bling Bling Lashes นะคะ เป็นตัวใหม่นะ เบอร์ 3 แล้วก็ทาปากสีแดงแค่นั้น เพราะวันนี้ไม่มีทาแก้มทำตัวเลยใช้กาวติดขนตาเหมือนเดิมนะคะ Cos Look ค่ะ แล้วก็ขนตาจาก Bling Bling Lashes นะคะ โอเคค่ะ ติดขนตาเรียบร้อยนะคะ เราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของการแต่ง Cruella แล้วค่ะ ก็คือทาปากสีแดง เราก็จะใช้สีนี้เลย ขอบปากจะต้องคมแบบกิ๊บๆเลย ไปรำแล้วค่ะ อุ้ยเหมือนนางรำว่ะความจริงไม่เหมือน Cruella งั้นขอตัวไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
That's it. Cruella de Vil.
Finish look แล้วนะคะ แต่งเป็น Cruella เป็นยังไงบ้างคะ และจะบอกเลยนะคะว่าคลิปส่งท้ายน้องหมาลายจุดนะคะ Cruella คนนี้ไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนค่ะ และนี่นะคะก็คือ Cruella กับน้องหมาทั้ง 6 ตัวคือวุ่นวายมาก โอเค คลิปหน้าจะไปไหนเท่าไรฝากติดตามด้วยนะคะ
She's like a spider waiting for
เดี๋ยวออกยังไงก่อน ออกไม่ได้ เฮ้ย
เชือกพันขาเต็มเลย พอไหมพอแล้วไหม
จะเอาแกไปทำเสื้อ ไม่ใช่ จะพาไปส่งเจ้าของ
ลอนโด
เอ้ย เลียน่า มีบ้านแล้วกำลังจะไปแล้ว
เฮ้ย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  กลัวละ
เวลาเรียบร้อยเลยอ่ะหมา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอ้ยอย่าตีกันอย่าตีกันดิ เอ้ย